บ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราช่อง ควานไข่เจียวน้องบัวบานนะคะ วิน้ำไม่ค่อยไหล นี่ว่าจะพาน้องบัวบานไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเดินเล่นที่ไหนกันนะคะ
มา
อาบน้ำให้บัวบานก่อนนะคะ ก่อนจะไปเดินเล่น น้ำไหลเบามาก กินน้ำบ่บัว
ยืนข้างหน้าเนาะ
ครับ เอ๊ะ กินน้ำ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
ปะปะ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปเดินเล่นกับบัวกัน แม่แม่คนไหนจะมาเดินเล่นกับบัวบ้างครับ พายเลือดรักนะคะ ไปแล้ว
อย่าไปใกล้นะ
สองพ่อลูกเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย ป้าป้า ฮะ ไม่ใช่ พ่ออยู่บ้าน อันนี้เป็นบ้าน เป็นบ้าน อ่า พี่ชายนะคะ ญาติญาติกันนะคะ รู้จักกัน รู้จักกับพ่อของน้องแบมเองนะคะ พาน้องบัวเดินเล่นนะคะ นี่บ้านน้องพลอยค่ะ ไม่รู้ว่าน้องพลอยอยู่หรือเปล่า น้องพลอยอยู่ไหมเอ่ย น้องพลอยอยู่นะคะ พลอยอยู่นู่นนะคะ นี่พ่อลือกับแม่ไม่อยู่นะคะ ยังไม่แวะเข้าไปหาดีกว่า เดี๋ยว บัวบาน บัว ไปไหนนั่น โอ้ยางแวขี่กับเป็น อืม
โอ้ย
กี่ดื้อไง
กล้วย
อันนี้เรามีกล้วยมาให้ด้วย
มา อืม อ่ะ
<laughs>
โอ้ย
เดินเล่นตอนเย็น
บ่ยากบ่ยากแต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็ชี้บ่ยากนะ
อันนี้ อันนี้ต้อง
โอ้ย
พกมาด้วยนะคะ เผื่อลูกชายหิวกลางทาง อย่าไปขโมยบ้านอื่นไม่ได้นะ
นั่นไง
ไหน
นั่น
ไหนบ้านพ่อ
แกจอดอยู่นี่
ไหน
นี่ นั่น
นั่นเดี๋ยวพ่อ
เออ
เดี๋ยวแวะไปหาพ่อกันนะคะ ไปไหม
ไหน
นี่
มาแล้วมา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 
ก็พ่อตัวนี้ เดี๋ยวไปหาพ่อกัน
ไม่สั่งไม่สั่งไม่เอา
ไม่มี
โอ้ยไหม
นี่ก็ บ้านเพื่อนพ่อนะคะ โอ้ช้างงาอยู่ข้างในนู่น แม่กลับเราบ่
ยัง จะไล่ให้อยู่
อืม อันนี้คุณพ่อนะคะ เป็นเพื่อนของคุณพ่อนะคะ
จะ บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้านพระราชนะคะ
สวัสดีครับ
นี่แวะมาหาคุณพ่อ
ครับ
นี่คุณพ่อเอาอ้อยให้น้องบัวบานนะคะ
ถอยถอย มา
ขี้ดื้อไง เอ๊ะผูกอยู่ใส่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ เข้าไปดูช้างของพ่อกันนะคะ อันนี้เปิดช่องระบบพ่อ
กำลังเปิด
กำลังเปิด
น้องไอ
เปิด เพิ่งเปิดช่องนะคะ เพราะว่า กำลังเปิดช่องใหม่นะคะ เป็น อันนี้ช้างของคุณพ่อนะคะ เป็นเพื่อนของคุณพ่อของน้องแบมเองนะคะ
เวลาฝนตกก็ลำบาก
อืม เวลาฝนตกก็ลำบากหน่อย เพราะว่าหนทางก็
อยากได้
เป็นทางดินแดงอย่างนี้นะคะ ก็จะลำบากหน่อย นี่
มีร่ม
อันนี้ อันนี้ท้องได้ประมาณสิบสามเดือนนะพ่อเนาะ
ครับผม
สิบสามเดือนแล้ว แต่น้องยังไม่มีโรงนะคะ ยังไม่มีโรงช้าง
เมษา
เพิ่งเปิดช่องนะคะ เอฟ เพิ่งเปิดช่อง เดี๋ยวจะถ่ายความน่ารัก พ่อน่าจะถ่ายความน่ารักของน้องลงให้ดูบ่อยๆนะคะ ซื้อช่องหยังพ่อ
โมยังก็สร้างนะ
โมเม
โมมี่
พังโมเมนะคะ
มันมีโมมี่สองตัว
พิมพ์ อืม นี่โมเมสองตัว
แต่ว่าโมมี่นั่นบ่บ่มีทองดอกเป็นมีทองเป็น
อืม
เป็นช้างของ
จ้า ว่าสิเขามาแต่หมู่บ้านเลย
อืม เลยทายแล้วก็เลยให้เขาไปขุดอะไร
จ้ะ
เอาของให้ ไปไป
หนูไม่ได้กินอ้อยไปแต่แซ่บ
ไปซื้อบ้านลุง
อันนี้เป็นอ้อยพ่อซื้อมาให้ช้างนะคะ
ไปซื้อมา
ซื้อมาเพราะว่า ปลูกก็ปลูกไม่ทันนะคะ
ได้กินมีกำลัง
ใกล้ออกแล้วนะคะสิบสามเดือนแล้วเหลืออีกประมาณ
แปดเก้าเดือนเจ็ดแปดเดือน
แปดแปดถึงเก้าเดือนนะคะ แล้วแต่บางตัวนะคะบางตัวก็ยี่สิบเดือนเต็มบางตัวก็ ยี่สิบกว่า
แปดเก้าเดือนแปดเดือนเก้าเดือนไป
อืม น่าอร่อยมากเลย หนูยังไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะหนูเพิ่งเจอกันครั้งแรก <laughs> อืม ดูท้องนมนมก็ออกด้วยเนาะพ่อเนาะ
นมใหญ่
นมใหญ่อยู่นี่
นมออกเดินทุกวันทุกวัน
นมใหญ่มากเลยนะคะ เพราะน้องใกล้จะออกแล้วประมาณ ถ้าคนเราก็ท้องประมาณเก้าเดือนใช่ไหมคะท้องเต็มเก้าเดือน แต่ช้างก็ท้องเต็มก็ยี่สิบเดือนหรือไม่ก็สิบเจ็ดสิบแปดเดือนก็แล้วแต่บางตัวนะคะ ก็เหมือนคนเราเนี่ยค่ะ แต่ว่าช้างเขาก็จะตัวใหญ่หน่อยเนาะเขาก็จะท้อง จะท้อง ท้องก็จะใหญ่ก็จะนานกว่าคนนิดนึงนะคะ กินเต็มปากเต็มคำเหือ เราไม่กวนน้องแล้วนะคะ เออ ลืมไปเอากล้วยให้น้องดีกว่าอันนี้กล้วย นี่ บนนั่นกล้วย กินอยู่นะคะ ลืมไปถือกล้วยมาด้วย อ่ะโยนดีกว่า กินไหมนั่น เก็บไปอยู่แต่ยังไม่กินนะคะใคร น้องกินอ้อยอยู่ เดี๋ยวไปก่อนนะคะ อืมไปก่อนเด้อ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ น้องบัวมาถึงบ้านก่อนเรานะคะ เอากล้วยให้น้องบัวกัน เออ ไล่ไล่ไล่ ครับ ไอ้ยะ
ร้อย โย่ทำ
อืม เก็บแน่นั่นน่ะบ่เก็บนั่น
มาถอยมาถอย
ก็หลักแล้ว ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ควานไข่เจียวและน้องบัวบานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ